คนเดียวแม่นบ่ค่ะ
ครับบ้านหลังนี้แต่ว่าผมคาดว่าจะติดเบิดครอบครัว
ยังมีมาอีก
เพิ่นธุรกิจ
บ้านนั่นเออเขาว่าจะโอเคเขาเขาสั่งให้กักตัว
ค่ะ
แต่ว่าเขาก็แยก
เขาบ่แยกบ่ยังไปแยกอยู่คนเดียวมันเป็นหมู่บ้าน
เดี๋ยวมาประชุมเมื่อวันจันทร์เดี๋ยวมันจะหารือ มากักอยู่เฮือนก็ เขามั่วสุมกันแต่เฮือนเลย
รอบรอบแรกมันมีอยู่ในที่ว่าให้ให้ทาน
มันเฮ็ดให้เขายาก แต่หมอปล่อยมากเลย ก็ยังเขาเขียนว่าบ้านตัวเขากักตัว ที่จริงเนี่ยเขาก็เข้มอยู่แต่ว่าเข้ม
น้ำส้มแล้วก็ขนมไว้สำหรับร้านเฮานะคะ ส่วนส่วนไอ้ ผัก พืชผักนี่ก็ให้
มามาจะเอามาเขาเข้ามาข้างหลังนี่ไหม
มามาทายนำกัน
นั่นใน ท้องถิ่นเชิญครับ
มาขยับเข้ามาจ้ะ พ่อใหญ่อันนี้เพิ่นแฮ่ง ดีค่ะมาไกลแท้เนาะ
จะบอกว่าเล่น
ถ้าถ้า
โอ้ยต้องเต็มที่เด้ถ้าถ้ากำนันบ่รอบ่ได้นะคะ
ถ้ากำนัน ถ้ากำนันถ้าถ้าอยากได้น้ำอีกก็บอกหนูนะ
น้อง หมดมือละสิบ ประมาณสิบแผงเท่านั้นเพราะเป็นของเพื่อนเนี่ย ครับ
แนวนอนได้ดี
จัดเตรียมสถานที่เลย แล้วก็รายงานรายชื่อสถานที่กักตัวไว้สังเกตอาการหรือว่า local quarantine เรามีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งหมดเนี่ย ถ้าเป็นเทศบาลเนี่ยเรามี เจ็ดสิบเก้า แห่ง อบตเรามีอยู่ เจ็ดสิบเอ็ด แห่ง รวมเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ แห่ง ซึ่งในหนังสือสั่งการแล้วก็ได้กำชับองค์กรท้องถิ่นไป เมื่อวานที่มีการประชุมผู้บริหารองค์กรท้องถิ่นเนี่ยว่าขอให้มีอย่างน้อยองค์กรท้องถิ่นละหนึ่งแห่ง ให้เสนอรายชื่อมาและสำหรับการจัดเตรียมอาคารสถานที่เนี่ยได้มีหนังสือสั่งการของกระทรวงมหาดไทยได้แจ้งไปแล้วตั้งแต่ในรอบแรกที่มีการระบาดและในรอบที่สองรอบที่สามเนี่ยได้กำชับมาอีกเมื่อประมาณเดือนมีนาคมเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยทางส่วนกลางก็คือทางกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเนี่ยแจ้งหลักการมาว่าในการดำเนินการเนี่ยเมื่อมันเกิดโรคติดต่อโรคระบาดซึ่งเป็นอำนาจหน้าที่ขององค์กรท้องถิ่นเนี่ยที่จะต้องดำเนินการในการป้องกันแก้ไขปัญหาโรคระบาดอยู่แล้วเนี่ยจึงเป็นอำนาจหน้าที่ของเขาตามกฎหมายจัดตั้ง นะครับ แล้วก็มันจะมีระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าใช้จ่ายในการช่วยเหลือประชาชนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พศสองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยได้ได้กำหนดไว้ในเรื่องของการช่วยเหลือประชาชนเป็นอำนาจหน้าที่ ในการดำเนินการเนี่ยสามารถดำเนินการทั้งการจัดเตรียมสถานที่ จัดเตรียมยาเวชภัณฑ์ต่างๆสำหรับความพร้อมในการ จัดทำเป็น local quarantine ตรงนี้ได้ เป็นอำนาจหน้าที่ที่ท้องถิ่นมีความพร้อมนะครับได้กำชับท้องถิ่นให้เตรียมพร้อมไว้ทั้งหนึ่งร้อยห้าสิบแห่งแล้วนะครับ